กล่องสุ่ม iPad 2 กล่อง กล่องสุ่ม iPhone 2 กล่อง กล่องสุ่ม iPhone 13 2 กล่อง แล้วก็กล่องสุ่มเรียนออนไลน์อีก 2 กล่องจ้า ถ้าเกิดได้ของดีก็ไปชมที่ร้าน ถ้าเกิดได้ของบงก็ไปด่าก็ได้แล้วนะคะ ท้าย <gasps> เฮ้ย อันนี้กล่องใหญ่มากทุกคน หรือว่าจะเป็นแท็บเล็ต เฮ้ย
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาแบบกล่องเต็มตัวไปหมดกล่องใหญ่มากๆ เพราะว่าวันนี้เราจะมาเปิดกล่องสุ่มไอโฟนค่ะ มีการเคาะเอฟเฟกต์เองด้วยนะคะ ตึกโปะโปะตึกตึกโปะโปะตึกเอ้ยอันนี้นะคะก็จะเป็นกล่องสุ่ม iPhone ที่ตาซื้อมาจัดหนักจัดเต็ม เพราะว่าไอตาเนี่ยไปเห็นยูทูบเบอร์เขาเปิดแล้วเขาได้ของเลิศๆบางคนก็ไม่เลิศแต่บางคนก็เลิศก็เลยรู้สึกว่า ถ้าฉันเปิดจะได้เลิศไม่เลิศแต่ก็เลยซื้อมาจัดเต็มเลยนะคะไอตาซื้อมาโดยที่ไม่ได้บอกว่าเราจะมาทำคลิปหรืออะไรหรอกเราก็แบบลองดูซิว่าเราจะได้ของเลิศไม่เลิศอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งที่ไอตาซื้อมาเนี่ยจะมีกล่องสุ่ม iPad 2 กล่อง กล่องสุ่ม iPhone 2 กล่อง กล่องสุ่ม iPhone 13 2 กล่อง แล้วก็กล่องสุ่มเรียนออนไลน์อีก 2 กล่องจ้า ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ค่าสินค้ารวมกัน 9,320 บาท ในแต่ละกล่องพัสดุเนี่ยก็จะมี 2 กล่องนะคะ แต่ตอนนี้ไม่รู้เลยว่ากล่องไหนเป็นกล่องสุ่ม iPhone iPad อะไรยังไงเขาก็ไม่ได้เขียนมาเนาะไม่เป็นไรเพราะว่าดีแล้วที่ไม่เขียนเดี๋ยวของหาย เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดกันดูนะคะ ว่าข้างในจะได้ของปังๆ หรือจะมีแต่ของบงๆ มั่นนะกับการที่จะตั้งชื่อกล่องสุ่มว่ากล่องสุ่ม iPhone ถ้ากล่องนั้นเปิดมาไม่มี iPhone เราจะเรียกมันว่ากล่องสุ่ม iPhone ได้ยังไง คืองงกับร้านมากคือแบบมันมากนะมาเริ่มกันค่ะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกล่องแรก ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากล่องนี้จะเป็นกล่องสุ่มอะไร เปิดออกมานี่เลยชื่อร้าน King Tech Whatever ถ้าเกิดได้ของดีก็ไปชมที่ร้าน ถ้าเกิดได้ของบงก็ไปด่าก็ได้แล้วนะคะ <laughs> มา King Tech ถึงสุ่มไม่ได้รางวัลใหญ่ เอ้าอวยพรกูแล้ว อย่างนี้จะได้ไหม เขียนใบปลิวมาว่าถึงสุ่มไม่ได้สะสมแต้มไปได้ของรางวัลไม่ได้อยากสะสมแต้มค่ะ อยากเปิดกล่องแล้วได้ของเลย ได้อะไรมาบ้าง กระเป๋าผ้า tote bag แม็กสีดำ มะขามจิจาด มันใกล้กับ iPhone ยังไงวะ เฮ้ยปากกาสีอันนี้เป็นประโยชน์ แต่ก็ไม่ใช่ iPhone อยู่ดีถึงแม้ว่าจะเป็นประโยชน์ ผ้าปูโต๊ะ โคมไฟโรเซ่มีแล้ว2 อัน และอันสุดท้าย <gasps> เฮ้ย อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนนะปากกาโคปิกโคปิกนี่ไม่ถูกนะแต่ก็ไม่ใช่เป็นคนวาดรูปอะ และสมุดโน้ต มาไม่มีอะไรที่เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เลย <laughs> มีโคมไฟโลเซ่ <laughs> มาดูกล่องนี้กันนะคะเราอย่าเพิ่งหมดหวังนะคะวิกล่องนี้ดูแบบห่อมาแบบแน่นๆน่ะมาค่ะ liquid โอ้ liquid ปากกาเนี่ยตาเพิ่งสั่งซื้อใน Lazada ไปเมื่อคืนไม่น่าสั่งเลยเนี่ยได้มาเยอะเลย liquid ปากกาอุปกรณ์การเรียนแมสมะขามจี๊ดจ๊าดเฮ้ยซื้อ2กล่องได้ของเดิมๆไม่โอเคนะคีย์บอร์ดไร้สาย น่าจะเป็นแบบเคสแท็บเล็ตผ้าปูโต๊ะ ปากกา <laughs> ปากกาสีเฮ้ยมาครบเลยเดี๋ยวจะไป cancel order ใน Lazada ก่อนนะแต่กดสั่งไว้เยอะได้จากร้านนี้เยอะเลย กล่องใหญ่มาก <gasps> โคมไฟ นะจ๊ะเห็นกล่องขาวๆดิฉันก็แบบ iPhone กูมาแล้ว iPhone กูมาแล้วอันนี้คือเทปน่ารักน่ารักอะถือซะว่ากล่องนี้อาจจะเป็นกล่องสุ่มอุปกรณ์การเรียนหรือเปล่าเพราะว่าได้อุปกรณ์การเรียนเฮ้ยมีกล่องอะไรใหญ่ๆมาด้วยดูดิ หรือว่าจะเป็นแท็บเล็ต เฮ้ยใหญ่มากเฮ้ย อะไรอะไม่รู้จักอะมันคือยี่ห้ออะไรอะ ตื่นเต้นแล้วนะอะไรอะเอาแต่มันแอบแกะแล้วนิดนึงอะแต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้แกะแต่อันนี้แกะแล้วมันยังไงอะกลัวกรรไกรจะบาดมือก่อนได้ของนะเนี่ย อุ้ย กล่องค่ะทำกล่องเป็นรอยไปแล้วอุ้ยตื่นเต้นมากเลยอะทุกคนตื่นเต้นมากเลยเป็นยังไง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 กล่องมันแน่นจังวะ
A few moments later.
โอ้ยไม่เปิดละ
เฮ้ยเฮ้ยเปิดเปิด
ไม่อยากรู้แล้วอะเปิดยากอะอุ้ยตื่นเต้นอะ
แต่เปิดออกมาพังนะ
เพราะว่าเขย่าแรงจัดตะกรีดอันนี้ไม่หมดนี่หว่า
อ๋อที่เปิดไม่ได้เมื่อกี้คือ
กรีดไม่หมดตัดสติกเกอร์ไม่หมด
ตัดสติกเกอร์ไม่หมด
มาแล้วอะไรอะ เฮ้ยแท็บเล็ต โอ้ยกรีดจนสุดลมหายใจเลยอะแต่ว่าจริงๆสมัยเนี้ยแท็บเล็ตมันไม่แพงนะเอาแต่อย่างน้อยได้ก็ถือว่าโอเคอยู่ใส่ซิมได้มีกล้องมีอ้อมโอเคโอเค ใช้ได้อยู่กล่องนี้เนี่ยไอตาไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่ากล่องสุ่มอะไรแต่ไอตาขอเดาน่าจะเป็นกล่องสุ่มเรียนออนไลน์ที่เราเปิดไปแล้วถือว่าได้อยู่
แล้วมะขามจีจาดคือยังไงอะ
ก็จะได้อ่านหนังสือดึกๆแล้วไม่ง่วงไงก็กินแล้ว อ่านหนังสือต่อดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย มากล่องนี้นะคะเป็นกล่องสุ่มอะไรก็ไม่รู้เราไม่มีทางรู้ได้เลยมาค่ะ King Tech เจอแน่แม่ลงเงินไป10,000สติกเกอร์ติดเขาน่ารักว่ะ โอ้ นี่นะคะ ลิป หมวก น่ารักปะ
เหมือนรู้เลยอะใส่เสื้อมาเข้าเลยอะ
แมส เนอะโอ้ยปากกาเต็มบ้านแล้วเฮ้ย ถุงเท้าแล้วดิฉันเป็นคนตีนโตมากนะเป็นชะนีตีนเบอร์40อะถุงเท้าจะได้ใช้ไหมเหอะ อะไรคะนี่กระติกน้ำเหรอคะกระติกน้ำบอกอุณหภูมิได้บอกองศาเซลเซียสโอเค แล้วก็กระจกกล่องแรกมันไม่ได้อะไรเลยไม่ได้ได้ของอะไรเลยที่เป็นเรื่องเป็นราว โอ้มาสะสมแต้มอะไรไม่สะสมค่ะ หมวกอีกแล้ว ซื้อ2กล่องได้หมวก2ใบจริงๆอะออเดอร์เดียวกันซื้อหลายกล่องอะค้าของให้หน่อยได้ปะได้ของเดิม
อย่างน้อยคลาสสี
อย่างน้อยค้าสีให้หน่อยได้ปะ อุ้ยมีกล่องอะไรอันนี้คืออะไรเอ่ย ลำโพงบลูทูธไหนแกะดูหน่อยนะคะว่าน้องหน้าตาเป็นยังไง ลำโพงบลูทูธน้องเวดวูดน่ารักอ่ะแบ๊วแบ๊วไปอีกมาอะไรอีก โอเคเต็มบ้านเขียนเลยอยากเขียนอะไรเขียนเลย ที่วางมือถือ ลิปคือมีแต่ของซ้ำๆมากออเดอร์เดียวกันอะขอของกระจายหน่อยได้เปล่าอย่าขี้เกียจแพ็คขนาดนั้นเลย แล้วก็กระเป๋า แบบกระเป๋าเครื่องสำอางอะไรใดๆอันนี้หมดแล้ว หมดกล่องแล้ว กล่องนี้2กล่องนี้ไม่ได้อะไรเลย นะคะวัวกินหญ้ายังได้ไฟเบอร์แต่น้องคนนี้ฟิล์มบอกเลยว่าไม่ได้อะไรเลย นี่นะคะทุกคนเราเปิดมาครึ่งทางแล้ว4กล่องแล้วนะคะนี่ก็จะเป็นของที่เราได้ทั้งหมด ขยะ <laughs> มีของได้ใช้จริงบ้างแหละแต่จริงๆอ่ะมันแล้วแต่ไลฟ์สไตล์แต่เข้าใจนะว่าการแบบทำกล่องสุ่มธุรกิจกล่องสุ่มอ่ะเราจะให้เราแบบว่าลูกค้าเปิดคุ้มกันทุกกล่องใส่ iPhone เครื่องละ50,000กันไป มันไม่ได้ไงบางทีอยากได้ทรัพย์สินอะไรที่เป็นของของเราอยากได้ของอะไรที่มีมูลค่ามากๆอะการมาซื้อกล่องสุ่มกล่องละหลักร้อยหลักพันอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้สมหวังกันทุกคนนะคะก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะแต่วันนี้อยากจะมาแนะนำกันก่อนว่าถ้าใครอยากจะมีอะไรที่เป็นสมบัติทรัพย์สินหลักทรัพย์ของตัวเองเนาะบางคนอาจจะนึกถึงแบบการแบบมีเงินเก็บมี iPhone มีบ้านมีรถหรือบางคนเนี่ยอาจจะชอบสะสมทองแต่ถ้าใครเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยการจะเก็บเงินเป็นหมื่นหลายหมื่นเนี่ยมันเก็บยากจังเลยหนูไม่รู้ว่าหนูจะมีโอกาสได้แบบเป็นเจ้าของทองบ้างหรือเปล่าไอตามีนี่มาแนะนำค่ะ นี่เลยผ่อนทองดีๆกับซิงเกอร์ตัวนี้นะคะเขาเป็นการผ่อนทองกับซิงเกอร์ที่ร่วมทำกับห้างทองออโรรา ทุกคนน่าจะรู้จักห้างทองออโรราใช่ไหมเป็นห้างทองแบบที่แม่ตาชอบมากเขาบอกว่าทองออโรราเลิศปังลายสวยอะไรแบบนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะได้ยินการผ่อนทองจากข่าวในเน็ตบางคนผ่อนแล้วไม่ได้ของ บางคนผ่อนแล้วถูกโกง ถูกลูกค้าโกง ถูกแม่ค้าโกง น่ากลัวมากแต่ว่าบอกเลยว่าการผ่อนทองแบบนี้เนี่ยปลอดภัยไว้ใจได้ เพราะเป็นการผ่อนทองกับห้างทองแล้วก็ซิงเกอร์เองนะคะ เพราะฉะนั้นปลอดภัยไว้ใจได้ได้ของแน่นอนค่ะ แล้วก็ทำได้ง่ายๆแค่ add ไลน์ add เขาเข้าไป LINE @SingerConnect แบบนี้เลย พอเราสมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะต้องยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนนะจ๊ะว่าแบบนี้จ้ะฉันคนผ่อนจ้ะผ่อนเสร็จเอาของมาให้ฉันเลยจ้ะเสร็จแล้วเราก็สามารถไปเลือกทองได้เลยที่เราจะผ่อนนะคะ มีทั้ง 25 สตางค์ 50 สตางค์แล้วก็ 1 บาท เนี่ยนะแถมยังเลือกได้เองด้วยนะคะ ว่าจะผ่อนกี่งวด มันจะเป็น 6 งวด 12 งวด 18 งวด แล้วก็ 24 งวด อุ้ยจริง ๆ แล้วอ่ะการเส้นทางที่เราจะเป็นเจ้าของทองอ่ะง่ายอยู่เด้อสมัยก่อนว่าเราก็ซื้อทองเป็นหมื่นๆก็ต้องเก็บตังค์อันเนี้ยเหมือนเป็นการออมเงินชนิดหนึ่งพูดง่ายๆ บางคนน่ะเห็นเงินก้อนไม่ได้ ได้เงินมาเอาไปใช้หมด อันนี้เหมือนเป็นการออม ฉันอาจจะผ่อนสัก 12 เดือน ฉันก็ค่อยๆผ่อนไป เก็บเงินเก็บเงินไป ผ่อนครบปุ๊บทองมาป๊าบแล้วยังปังไม่หมดค่ะ เขายังมีโปรโมชั่นลดค่ากำเนิดอีก 30% ค่ะ จาก 1,890 เหลือแค่ 1,323 บาท โอ๊ย ต้องตบมือให้ละโปรโมชั่นนี้นะคะ มีตั้งแต่ 15 ตุลาถึง 30 พฤศจิกาเลยค่ะ ดิฉันก็แอบไปเลือกทองอะไรไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เลิศอยู่นะ ผ่อนครบเนี่ยนะคะ เราก็กดรับทองได้เลย แล้วก็ไปรับที่ห้างทองออโรราที่มีตั้ง 220 สาขาทั่วประเทศเลยค่ะ จะผ่อนทองทั้งทีต้องผ่อนกับนี่เลยซิงเกิลและห้างทองออโรราจ้า แต่ตอนนี้เรามาเปิดกล่องสุ่มกันหน่อยเหลืออีก 2 กล่องใหญ่ๆ ตื่นเต้นมากว่า 2 กล่องนี้อาจจะเป็นรางวัลใหญ่หรือเปล่า เพราะว่ากล่องนี้เนี่ยเป็นกล่องที่ใหญ่ที่สุด อุ้ยแต่จริงๆเราก็แอบได้แท็บเล็ตมา1อันแล้วนะแต่แท็บเล็ต1อันนี้ไม่คุ้มหรอก เพราะลงเงินไปเกือบหมื่นมาดูกันค่ะว่าจะได้อะไรต่อ เริ่มเหรอ เฮ้ยกล่องใหญ่นะเนี่ย อ่ะที่วางมือถือพร้อมกับไฟเอาไว้ไลฟ์ค่ะ เหมาะกับยูทูบเบอร์คนสวยของอย่างเรานะคะ แป้งแต่งหน้าอะไรไปเรื่อยโคมไฟอีกแล้วขาตั้งมือถืออีกแล้ว กระติกน้ำ LED อีกแล้วเดิมๆเฮ้ยอะไรอ่ะหม้อชาบู ถ้าไม่ติดว่าที่บ้านมีหม้อชาบูแล้วก็จะดีใจอ่ะเดี๋ยวลองแกะดูก่อนว่าข้างในเป็นหม้อชาบูจริงปะวะ ไม่ใช่ว่าเขาเอา iPhone ใส่เข้าไปนะ มา โอเค ได้หม้อชาบูจริงๆว่ะ category มันต่างกันเกินไปป่ะ <laughs> iPhone กับหม้อชาบูอ่ะ อ่ะ จัดไปกระเป๋าคาดอก มันแมนแบบผู้ชายหมดแล้วอ่ะมีแมสแล้วก็มีการ์ดอะไรก็ไม่รู้กระดาษหน่อยอุ้ย Apple Store ผู้โชคดีคุณได้รับ Apple Gift Card 500 บาท 500 บาทซื้อ iPhone ได้ปะ ไม่ได้เลยเหรอ ซื้อหูฟังได้ปะ
ไม่ได้
ใส่ชาร์จก็ไม่ได้ ตอนแรกนึกว่าเขาเขียนการ์ดมาสมหน้าเราด้วยซ้ำนั้นบงบงนะคะบง มากล่องสุดท้าย ลุ้น มา เฮ้ย อันนี้เปิดไปครบ2กล่องยัง
อันเมื่อกี้มันไม่มีกล่องแยก
อ๋อ อันนั้นคือนับเป็น1อันนี้เลยมา3อัน มาค่ะ อันที่4แล้วได้มา4อันแล้วค่ะ กูตั้งอะไรนักหนา ตั้งห้องนอนห้องน้ำห้องนั่งเล่นห้องครัวตั้งอะไรนักหนา มียางมัดผมค่ะ ถุงเท้าค่ะ รอบนี้มาเป็นถุงเท้าผู้ชายค่ะ คีย์บอร์ดอีกแล้วค่ะ หวีไฟฟ้าค่ะแต่จริงๆเมื่อเช้าไอ้ตาก็คิดอยู่เหมือนกันนะว่าอยากกะว่าเดี๋ยวจะซื้อหวีไฟฟ้ามาหวีผมนี่ค่ะ หวีไฟฟ้าค่ะ โอ้ยมันอย่างวะได้ทุกอย่างยกเว้น iPhone รีบได้มา3แพ็คแล้วค่ะหมดแล้วอ่ะโหอันนี้ไม่ได้เลยได้หวีไฟฟ้าหวีไฟฟ้าแค่ราคาหลักร้อยอีกกล่องรองสุดท้าย iPhone อยู่ไหนนะ iPhone เราอยู่ไหนนะขอเป็น iPhone 13 Max ได้ปะความจุที่สูงที่สุดเฮ้ยโลภมาก
แปรงแต่งหน้าค่ะ ที่ตีฟองกาแฟที่ตีฟองนม random มากบอกเลยปากกาค่ะ กระเป๋า
อุ๊ย อะไรวะ
ทรงกล่องมันได้อยู่นะ
รอ
ทรงกล่องมันคุ้นอยู่นะ
โอเคอะไรก็ไม่รู้อ๋อแปรงสีฟันไฟฟ้า ได้ทุกอย่างยกเว้น iPhone อันนี้กล่องใหญ่มากทุกคน
กล่องใหญ่มาก อุ้ย แน่นกล่องเลยอ่ะ กล่องใหญ่มาก
นี่ มากล่องสุดท้ายนะทุกคนอยากจะบอกว่า อุ้ยอยากจะให้เป็นกำลังใจให้กันเนี่ยตอนนี้เขาแบบ ขอให้ในกล่องนี้มี iPhone 13 Pro Max ความจุ 500 กิกะไบต์สีดำพร้อมเคสใส ขอบคุณค่ะเฮ้ยเวลาเราขออะไรเราต้องขอแบบ specific เทพท่านจะได้รู้ว่าจะให้อะไรอะไรอย่างนี้ไง กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยค่ะกดไลค์กดไลค์วิดีโอนี้เป็นกำลังใจให้กันหน่อยเร็วๆจะคุ้มตังค์ไหมนะ เครื่องหนีบผมอันเดิม
จะได้ไว้รีดซ้ายขวาพร้อมกันไง
อย่างนี้เหรอ
เทปไฟหน้ากล้อง กระเป๋าเหมือนเดิม
หมดแล้วกล่องนี้ของน้อยมากกล่องนี้ของน้อยมาก ไม่ได้เลย ไม่ได้อะไรเลยได้แท็บเล็ตหนึ่งอันอยู่ไหนเราก็ไม่รู้คุณเนี่ยโอ้ยตายแล้วไม่ได้สนใจน้องแท็บเล็ตเลยทำหายไปแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราแอบลอง search ดีกว่าว่าแท็บเล็ตตัวเนี้ยมูลค่าเขาขายจริงๆในเน็ตอะเท่าไหร่เดี๋ยวขอ search แป๊บนึงนะคะทุกคนนี่นะคะทุกคนไอตาดูในนี่แอปนี้นะคะแอป e-commerce รายใหญ่ในไทยแลนด์นะคะใบให้ว่าสีส้มขึ้นต้นด้วย shop ลงท้ายด้วยปี
อันนั้นไม่ใช่ใบ
อ๋อ
อันนั้นเฉลย
รู้แล้วเราเฉลยอันนี้เป็นคำเฉลย
เขาบอกว่าตัวนี้นะคะอดูคูปรุ่น iPay 8T จอ 8 นิ้ว
ราคาอยู่ที่ 3,000 กว่าบาทเฮ้ย คือกล่องสุ่มเนี้ยเข้าใจว่ามันอาจจะไม่ได้คุ้มหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่งงว่า1ออเดอร์ไอตาสั่ง8กล่องอะของแม่งซ้ำอะและซ้ำเยอะได้ยังไงไม่โอเคเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครจะซื้อกล่องสุ่มอะไรพวกนี้นะคะก็ไม่ต้องเผื่อใจก็แบบว่ามันขำๆคุ้มไม่คุ้มก็ช่างๆแต่ถ้าเกิดเราผ่อนทองกับซิงเกอร์ห้างทองโอโรล่าผ่อนครบได้แน่นะได้ตามจำนวนตามทองที่เราเลือกเลยนะแล้วก็ไม่มีบิดพลิ้วปลอดภัยไว้ใจได้เอ้ยแล้วถ้าเรามีทองรูปพรรณทองเป็นสินทรัพย์เก็บไว้นะอุ้ยทองเก็บไว้ได้เดี๋ยวราคาขึ้นราคาขึ้นของพวกเนี้ยซื้อเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะมีทองเก็บไว้อะเลิศเดี๋ยววันนี้ไปแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้ตาเปิดกล่องสุ่มอะไรกันอีกนะคะคอมเมนต์บอกกันได้เลยเผื่อว่ามีร้านไหนเลิศๆแอบไปเห็นรีวิวของยูทูบเบอร์ท่านไหนที่แบบเฮ้ยมันปังว่ะพี่ตานี่เลิศอยากให้พี่ตาลองเปิดคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะจ๊ะแล้วก็กดไปอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะตอนนี้ฉันจะมานั่งเก็บของเนี่ย ต้องใช้กำลังใจอย่างมากอย่าลืมกดไลค์ให้กันนะคะแล้วก็กด subscribe กดสั่นกระดิ่งด้วยจ้ะจะได้ไม่พลาดการติดตามวิดีโอต่างๆตอนนี้ขอไปเก็บของก่อนได้ใช้เปล่าก็ไม่รู้ลุงนี้เอาเงิน 9,000 ไปผ่อนทองดีกว่าบวกอีกนิดหนึ่งก็ได้แล้ว25 ตังค์50 ตังค์โอ้ยแต่ละเก็บเหนื่อยกว่าตอนเปิดอีกนะ <laughs> โอ้ยเต็มไปหมดเลย
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come
เป็น outro เพลงมันต้องเป็นยังไงนะ
closer. If you haven't picked it up, it's over.
อันนี้คือแกะกล่อง
You wanted her, so just give me what I deserve.
แกะกล่องสุ่ม